กลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องของการตรวจสอบการใช้งบประมาณในการก่อสร้างสนามฟุตซอลให้กับเด็กๆนักเรียนนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะก็ลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะตรวจสอบโรงเรียนที่ได้รับงบประมาณก่อสร้างสนามฟุตซอลก็พบว่าวัสดุที่ใช้ปูพื้นสนามเสื่อมสภาพหลังจากใช้งานได้ไม่ถึง 2 ปีค่ะโดยนายสัญชาติอุปนัญญชัยนะคะเจ้าหน้าที่สอบสวนชำนาญการพิเศษสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือว่าปปท.เขต 5 พร้อมกับคณะนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในจังหวัดเชียงรายโดยพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะได้รับงบประมาณดำเนินการจำนวน 6 โรงเรียนโดยจากการตรวจสอบที่โรงเรียนบ้านป่าตึงวิทยาประสาทนะคะพบว่าสนามฟุตซอลนั้นอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์บริเวณตรงกลางสนามนั้นมีรอยแยกตลอดแนว นอกจากนี้นะคะก็ยังพบแผ่นโพลีโพรไพลีนโคโพลิเมอร์นะคะซึ่งเป็นวัสดุปูพื้นสนามนั้นมีสีจางแล้วก็บางส่วนนั้นมีการเปลี่ยนแผ่นใหม่แล้วก็ยังพบอีกนะคะว่ารอยยึดต่อระหว่างแผ่นนั้นมีการแตกหักเป็นจำนวนมากด้วยโดยนายประพันธ์ธัญลักษณ์ชัยกุลค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตึงวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าได้รับมอบสนามตั้งแต่ปี 2555 โดยไม่มีส่วนในการร่วมกำหนดสเปคในการใช้งบประมาณนะคะเพราะว่าทางสำนักงานเขตได้นำรูปแบบแล้วก็สเปคของสนามมาให้อยู่แล้วโดยใช้สนามได้เพียงครึ่งปีแผ่นปูพื้นก็เริ่มเสียหายซึ่งทางโรงเรียนก็ได้ซ่อมแซมไปแล้วบางส่วนค่ะขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการสอบสวนการทุจริตในโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในหลายโรงเรียนซึ่งเพราะว่าเรื่องนี้นั้นอยู่ในความสนใจของประชาชนหากว่ามีหลักฐานก็ให้ดำเนินการเอาผิดได้ทันทีค่ะ